บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศหน้าเมืองลับแล มืด มืดจัง ฝนจะตกแล้ว กลางเนี้ยกลางไปเนี้ย
เผื่อกูอย่าแหวก
เธอมาอยู่กับเรา มาอยู่กับเรา
อันนี้ลองนะ
ถอยออก ซื้อเธอมาอยู่กับเรา
ถ้าเรารวยอะ เราจะซื้อเธอ
มาอยู่กับเรา มึงต้องถอยไปเรื่อยๆ
ถ้าเรารวยอะ
เราจะซื้อเธอ มาอยู่กับเรา ถอยไปเลย
ถ้าเรารวยอะ
เราจะซื้อเธอมาอยู่กับเรา
ถ้าเรารวยอะ เราจะซื้อเธอ
เธอ
มาอยู่กับเรา
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
ลงทุนนะคะ
คือกูต้องมาเก็บตังค์อีก เงินหรอกนี่ตังค์คุยเร็วเกินไป